รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิครับตอนนี้รักษาแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนะรักษาราชการแทนบอกว่า
ครับ
คนที่ชัยภูมิไปทำงานที่อิสราเอลเยอะนะ
อืม
ไปแบบถูกกฎหมายเนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบสองคนเป็นผู้ชายเจ็ดร้อยสี่สิบสองกับผู้หญิงสามสิบคนแต่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่ไปแบบผีน้อยเหมือนเกาหลีใต้
อืม
ลักลอบไปกันคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็กำลังสำรวจอยู่นะครับเพื่อที่จะได้รู้ตัวเลขของชาวบ้านในชัยภูมิไปถูกกฎหมายกี่คนไปผิดกฎหมายกี่คนจะได้ช่วยกลับมาได้ถูกคือการช่วยกลับมาเนี่ยไม่สนแล้วนะไปถูกหรือผิด
ครับ
ช่วยกลับมาจากที่นั่นก่อนอพยพออกมาก่อน
อืม
ส่วนแรงงานไทยที่ไปทำงานแบบถูกต้องเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ลงไปพูดคุยกับญาติญาติที่ชัยภูมิหมดแล้วมีพ่อแม่ติดต่อกับลูกหลานที่อิสราเอลติดต่อได้บ้างติดต่อไม่ได้บ้างแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่า
ครับ อืม
เราเป็นห่วงเขาขนาดนี้เข้าใจนะเพราะเราไม่เรานึกภาพไม่ออกสถานการณ์ที่โน่นเป็นยังไง
ครับ
แต่แรงงานไทยส่วนใหญ่ที่ได้คุยด้วยเขาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ยังไม่ขอกลับประเทศไทย
อืม อ๋อ
ยังขอทำงานที่โน่นก่อนเพราะยังอยากที่จะทำงานปลดหนี้หาเงินส่งกลับมาที่ประเทศไทยนะฮะ
อืมคืออันนี้ก็เป็นเหตุผลที่
เออ
คือเขาก็ไม่อยากกลับมาง่ายๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่ากลับมาเนี่ย คือไม่รู้ว่ารัฐจะเยียวยาให้แบบไหน ใช่ไหมฮะ แล้วจะกลับไปอีกเนี่ยได้ไหม
ใช่
คือการจะไปเนี่ยบางคนก็บอกว่าโอ้โหมันยากนะกว่าจะไปกว่าจะทำงาน
อ่า
กว่าจะได้เงินกลับมา
ครับ
แล้วถ้ากลับมารอบนี้จะไปอีกทีนึงเนี่ย
อืม
อาจจะเหนื่อยกว่าเดิม
หรือมันจะเหมือนเดิมไหม
อืม
คือถ้าไปแบบถูกต้องตามสัญญา
ครับ
อาจจะคุยง่ายหน่อยเพราะว่าอันเนี้ยทางการเป็นคนส่งไป
อืม ครับ
แล้วด้วยที่มันมีเหตุรุนแรงมีภัยสงครามเอาคนเรากลับมาก่อน
อ่ะใช่
แล้วพอทุกอย่างมันสงบแล้วพาส่งกลับอันนี้อาจจะเป็นไปได้
อืม อืม
แต่กลุ่มคนอีกจำนวนมากไปแบบลักลอบ
ไปแบบผีน้อยอ่ะ
เออซึ่งไอตอนไปก็ลุ้นถูกไหม
ใช่
ทำงานอยู่ก็ลุ้น
เออ
แล้วรอบนี้จะกลับไปลุ้นอีกรอบมันอาจจะยาก
อืม
เออมันอาจจะยากเข้าใจเข้าใจในมุมของความจำเป็นในการต้องหาเงิน
ครับ
เข้าใจในมุมของการเห็นโอกาสในการทำงานที่โน่นแต่ขณะเดียวกันเราก็กำลังพูดถึงเรื่องความปลอดภัย
อืม
แต่ผมว่าทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วเนี่ยคนไทยที่อยู่โน่นเนี่ย
ฮะ
น่าจะประเมินสถานการณ์ได้ดีแหละเนาะว่าจะกลับหรือไม่กลับจะเอาไงดี
อืม นะ ณ วันนี้เนี่ยยังไงก็ต้องเอาความปลอดภัยเป็นอันดับที่หนึ่ง
ครับ
ญาติพี่น้องที่นี่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเงินเอาไว้ก่อน
อ่า
ขอให้มีชีวิตรอดก่อนตอนนี้
อืม
โดยเฉพาะบรรดาหลายๆคนที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันนะฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
เขารอกันอย่างมีความหวังอยู่นะฮะ
ถูกต้อง
อืม
อ่ะมีพี่สาวที่บุรีรัมย์ครับคุณผู้ชมครับเป็นห่วงอย่างที่เราคุยอ่ะ
ครับ
คนทางนี้เราไม่รู้หรอกว่าตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่
โอ้โห เนี่ย เออ
รู้ที่เห็นก็คือภาพของการนำเสนอคือยิงกันไปยิงกันมานี่ต้องจุดธูปไหว้แบบนี้นะครับ
ครับ
คุณบุญล้อมเธอบอกขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนายประมาณให้ปลอดภัย น้องชายเนี่ยถึงแม้ว่าจะโพสต์ว่า
ของเจ้า ประเทศอิสราเอลพุ่นละ
ไม่ต้องห่วง
ให้ตลอดปลอดภัย
แต่เธอห่วงนะ
เออ
เออต่อให้คนใกล้ตัวเราบอกไม่ต้องห่วงแต่เราดูข่าวแล้วเราก็ห่วงจริง
นะ อืม
ไม่ต้องห่วงโทรศัพท์ถูกตัดสัญญาณ
โอ้โห
นะ
มันน่าห่วงกว่าเดิมอีกนะ
เออ
โทรศัพท์ถูกตัดสัญญาณมันติดต่อไม่ได้ต้องมาจุดธูปแล้วเนี่ย
ถูกต้องคุณผู้ชมแต่ว่าฝั่งโน้นก็บอกว่าถ้าเปิดแล้วกลัวว่าเขาจับสัญญาณได้
เออ อา
เดี๋ยวจะเป็นอันตรายอีกนะครับนั่นแหละน้องชายเนี่ยเพิ่งไปทำงานที่อิสราเอลได้ประมาณสองถึงสาม
เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาส่งมา
เดือน
ประมาณทุ่ม
เอาที่ดินไปจำนองได้เงินมาเกือบ
ทุ่มกว่าๆเนี่ยค่ะเขาส่งมา
สองแสน หวังว่าไปทำงานที่โน่นจะหารายได้มากกว่าตอนที่อยู่เมืองไทย
ว่าสำบายดีบ่ต้องเป็นห่วงถ้าเป็นห่วงผมอย่าติดต่อไปเด้อเขาสิจับสัญญาณโทรศัพท์ว่าสิ
แต่สุดท้ายคุณผู้ชมครับนี่แหละ มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ครอบครัวกินไม่ได้นอนไม่หลับครับ
จ้ะ ก็เลยได้แต่ฟังข่าว เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาส่งมาประมาณทุ่มทุ่มกว่าๆเนี่ยค่ะเขาส่งมาว่าสำบายดีบ่ต้องเป็นห่วงถ้าเป็นห่วงผมอย่าติดต่อไปเด้อเขาสิจับสัญญาณโทรศัพท์ขอให้น้องตลอดปลอดภัยให้แคล้วคลาดจากสงครามครั้งนี้แต่ใจกับคันกลับมาได้ก็บ่อยากให้น้องไปต่อดอกค่ะใจของพี่น่ะ
คือตอนนี้กลายเป็นว่าญาติพี่น้องที่อยู่ที่ไทยอ่ะคือทำอะไรไม่ได้
อยู่น้ำเฮา หากินน้ำบ้านเฮาก็คงสิ
เพราะถ้าโทรไปก็กลัวถูกจับสัญญาณ
พ่อแม่พี่น้องเฮาก็
ครับ
จุดธูปสวดมนต์ขอพร
เคยอยู่จังซี่เนาะ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวฮะตอนนี้เป็นภาพที่เราเห็นจากหลายครอบครัวจริงๆนะครับ
อืม
ทีนี้คนที่พอจะติดต่อได้เอาอย่างนี้แล้วกัน
ครับ
คนที่รอดแล้วทีมข่าวของเราครับมีโอกาสวิดีโอคอลคุยกับแรงงานไทยชื่อว่าคุณปัทวีนะครับอยู่ในเมืองอิมูนิมที่ประเทศอิสราเอลเป็นแรงงานในไร่ทับทิมซึ่งจุดนี้เนี่ยอาจจะห่างหน่อยเพราะว่าห่างจากฉนวนกาซาประมาณ สามสิบ กิโลเมตร คุณปัทวีเล่าให้ฟังครับเช้าวันเกิดเหตุคือ เจ็ด ตุลาคมเป็นวันหยุดของที่นั่น
ครับ
ตอนนั้นตัวเขากับเพื่อนๆแรงงานชาวไทยรวม สิบสี่ คนกำลังนอนหลับอยู่ในแคมป์คนงานเพราะว่าคือมันเหนื่อยนะทำงานมาตลอดสัปดาห์ปรากฏ หกโมงเช้าฮะมีเสียงสัญญาณไซเรนดังขึ้นเขาและเพื่อนๆจากที่หลับอยู่ฮะลุกเด้งออกจากที่นอนแล้ววิ่งเข้าที่กำบังอย่างรวดเร็วคุณปัทวีเนี่ยบอกกับเราบอกว่าอยู่ที่อิสราเอลมาปีครึ่งแล้วที่ผ่านมาเนี่ยจะมีเหตุการณ์ยิงปะทะกันตลอดแต่เป็นการยิงขีปนาวุธข้ามจุดที่ตัวเองอยู่พูดง่ายๆยิงข้ามหัวเข้าไปอ่ะ
อา
ยิงตอบโต้ไปมาแบบเนี้ยข้ามหัวไปมันก็ไม่เป็นไรไงฮะ
ครับ อืม
จุดที่เขาทำงานมันก็ทำงานได้ในทุกๆปีถามว่าในพื้นที่เนี่ยมันจะหล่นลงมาแถวนั้นสักครั้งไหมเขาบอกมี
อา
ปีนึงเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งแต่รอบนี้คุณปัทวียอมรับต่างจากที่ผ่านมาเพราะมันไม่ได้มีแค่ขีปนาวุธนะ
ครับ
มันมีคนมาด้วยฮะ
อืม
กองกำลังติดอาวุธเนี่ยคือเดินเข้ามาวิ่งเข้ามาแล้วยิงคนไทยจับคนไทยเป็นตัวประกันซึ่งไม่เคยเกิดมาก่อนนะฮะเขาอยู่มาเกือบสองปียอมรับว่าตอนนี้อยู่แบบหวาดระแวงแล้วข่าวในพื้นที่ระบุว่าทางการอิสราเอลเนี่ยมีการจับกุมผู้ก่อการร้ายใกล้ๆกับที่พักของเขาเขาบอกเขาไม่อยากไปทำงานในไร่แล้วตอนนี้คือกลัววันดีคืนดีเดี๋ยวจะมีใครบุกเข้ามาทำร้ายหรือเปล่าตอนนี้เตรียมความพร้อมตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้ามีเหตุอะไรเกิดขึ้นฉวยกระเป๋าวิ่งหนีทันทีฮะ
อืม
แต่คิดดูอ่ะหกโมงเช้าอ่ะเสียงหวอมันมาแบบนั้นนะครับเราก็ต้องกระโดดจากเตียงวิ่งไปหาที่หลบครับแล้วก็เสียงระเบิดฝ้าในห้องสั่นหมดเลยอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ ตรงตอนนั้นพี่วิ่งไหมคะ
วิ่งครับวิ่งครับ วิ่งวิ่งเพราะว่าถ้า ถ้ามันตกมาแล้วเราไม่เข้าที่บังเกอร์หรือว่าที่ที่มันแข็งแรงครับเราก็ไม่รอดครับถ้าสะเก็ดมันตกมาใส่เรานะ
หวาดระแวงไหม
หวาดระแวงครับเพราะว่าเราตามข่าวท้องถิ่นนี่เนี่ยครับข่าวมันก็เริ่มออกมาแล้วว่าเออตำรวจเขามาจับก่อการร้ายเนี่ยแถวแถวปากซอยบ้านเราก็เริ่มมาถึงนี่แล้วมันก็เริ่มระแวงขึ้นนะครับ จะไปทำงานก็ไม่มันก็ไม่อยากไปแล้วครับถ้าคุณเข้าไปในสวนอยู่ดีๆแล้วผู้ก่อการร้ายบุกมายิงทำยังไงครับก็อยู่หูไวตาไวครับแล้วก็ดูข่าวอย่างใกล้ชิดนะแล้วก็ผมมีกระเป๋าเตรียมพร้อมแล้ว กระเป๋าคือเซ็ตพร้อมวิ่งอะ มีน้ำดื่มมีเสบียงมีพาสปอร์ตมีเสื้อผ้าถ้ามีอะไรผมก็คว้ากระเป๋าวิ่งได้เลยอะ
นี่พี่คนนี้บอกถ้ามีอะไรผมคว้าแล้ววิ่งเลยฮะแต่ตอนนี้ปลอดภัยอยู่นะฮะแล้วบอกด้วยส่วนตัวเนี่ยอยากกลับไทยเหมือนกันนะฮะเพราะว่ากลัวอันตรายแต่อีกใจอย่างที่บอกฮะหลายๆท่านก็ให้เหตุผลแบบนี้
อืม ครับ
กลับมาแล้วจะหาเงินยังไงอ่ะอยู่อิสราเอลยังมีเงินมีรายได้กลับมาไม่รู้ว่ารัฐบาลจะช่วยเหลืออย่างไรอยากให้มีการช่วยเหลืออพยพคนไทยที่อยู่บริเวณฉนวนกาซาก่อนในมุมของเขานะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมีคนไทยประมาณ
อืม
ห้าพัน คนแต่ตามข่าวเห็นว่ารัฐบาลไทยเนี่ยจะส่งเครื่องบินมารับ ห้าถึงหก ลำซึ่งลำหนึ่งเนี่ยมันก็ได้ประมาณสัก สี่ร้อย คน สามร้อย คน
ครับ
คูณตัวเลขออกมาเนี่ยมันยังไม่พอบริเวณฉนวนกาซาเลยนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ลำเลียงคนไทยที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงกลับให้หมดก่อนส่วนคุณปฐวีบอกเดี๋ยวผมไปทีหลังได้เพราะตอนนี้จุดของเขาคือห่างจากฉนวนกาซาสามสิบโลไง
อืม สามสิบ โลก็จริงๆไม่ได้ไกลมาก
อืม
เนาะทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับ